แน่เลยแน่เลย ตาม คนที่สี่กันเนี่ย
เดี๋ยวหนึ่งล้างซ้ายไปหน่อย
คนที่สี่ปิดท้ายอ่ะ
เรียกว่าไว้ ห้าอย่าง
อย่าโอ้ย โอ้โหสุดยอด จีโฟกจีโฟก
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดีครับผม
เย็นนี้ adventure หน่อยนี่นะ
<laughs>
พอดีเลยเนี่ย พอดีเลยนะไอ้ตีเก็บข้างบนเข้าไปเนี่ย เนี่ย มันเข้าเลยไง ครับ ต้องขึ้นของแล้วนี่เสียงออกเสียง ครับนี่พอดีเนี่ยพอดี
สนามนี่มันมีเนินด้วยนะครับเนาะ
โอ้โห
ท้าทายมาก
กลับไปเลย
ใจ ครับ พี่ก่อนเนาะ วันตีไปนี้ไม่ยัง การเบานะ สุชาติครั้งที่สอง
อืม
ออกหัวคุม ดีอยู่นะออกบนอ่ะเนาะที่มันไหลลงลุ่มเนี่ย
ดีนะครับ ไปหน้าหลังหน่อย
รอดต้นไม้ โอ้เอาเลย
โอ้โหย
จบสามสวย นี่
โอ้
ทำมาได้เนี่ย
จบสามนี่เหมาะกับ G-Folk แล้วนะเนี่ยนะ
ข้ามไก่อ่ะ เนี่ยสไตล์ผมเมื่อกี้ต้นไม้อ่ะ ขึ้นสามอ่ะขึ้นสามจบห้า ขึ้นสี่กะเพราะว่าตีสองออกสามเนาะขึ้นสี่จบห้า
โอ้ทะลุ
ขึ้นห้าจบห้าแน่ เข้าว่ะ
สอแกน
เข้าว่ะ
ออกดีนะ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่จันครับเป็นสนามวูดบอล ชื่อว่าสนามวูดบอลคาราบาวครับ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นการจัดการแข่งขันของที่สนาม คาราบาวแห่งนี้นะฮะบรรยากาศก็นี่ครับอย่างที่เราเห็นเลยก็สมาชิก มาร่วม กิจกรรมการแข่งขันกันเยอะมากครับ วันนี้ผมก็ ตั้งใจนะฮะมา เยี่ยมเยือนสมาชิกที่นี่นะแล้วก็อยากจะติดต่อเจ้าของสนามนะฮะในเรื่องของการจัดการแข่งขัน G-Folk Woodball Game นะฮะหลังจากที่เราได้ไป ติดต่อที่สนามของ ผู้หลวงสุภาพนะฮะนั่นก็คือสนามหนองบัวลอยนะและนี่ครับเจ้าของสนามหนองบัวลอยก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะ ผู้หลวงสุภาพนะฮะ ก็วันนี้ขอใช้โหมดเป็นภาษากลางแล้วกันนะฮะเผื่อที่จะ สื่อสารให้กับสมาชิกวูดบอล ในจังหวัดอื่นๆภาคอื่นๆได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เนี่ย โอ้กวนนี้ ท่าน ประธาน สมยศก็ มาด้วย เยี่ยมครับ เจ้าของสนามป่ายางนะฮะโอ้วันนี้มาเจอหลายสนามเลยนะฮะเจ้าของสนามวันนี้ได้คุยกันรู้เรื่องนะฮะ G-Folk ฟุตบอลเรานะฮะ ตอนนี้ก็มี หนองบัวลอยนะฮะป่ายาง แล้วก็คาราบาวนะซึ่งวันนี้ผมก็มาเยี่ยมสนามคาราบาวดูสภาพสนามก็น่าจะจัด G-Folk ได้อยู่สวัสดีครับ
อันนี้
ส่วนมากตีพาสามแล้วครับไร สนามนี่พาอย่างนี้ เขตนี่1 2น่าจะพาสี่อันนี้น่าจะพาสี่ นี่ฮะ สนามก็จะเฉลี่ยแล้วก็จะตกอยู่ประมาณพาสามพาสี่ครับที่ดูแล้ว พื้นที่ก็ประมาณ2ไร่2กว่าไร่นะฮะ อันนี้ก็ขออนุญาตพาทุกท่านผู้ชม สมาชิกที่ติดตามมาดูสนามอีกหนึ่งสนามนะฮะ กระทัดรัดไม่ใหญ่เกินไปเหมาะสำหรับเกม G4 ฟุตบอลของเราครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่านอกเหนือจาก หนองบัวลอยป่าย่างคาราบาวแล้วเราจะได้สนามอะไรกันอีกนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้3สนามแล้ว นอกเหนือจาก ปางปุเลาะที่เราทำสนามไว้ที่อำเภอแม่ใจนะฮะ ตั้งใจไว้ว่า อยากจะให้สมาชิก ทั้ง3สนามไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลอยป่ายางสวัสดีครับ หรือว่าจะเป็นคาราบาวไปช่วยกันโปรโมทสนามปางปุเลาะให้ G-Folk สักหน่อยนะเพราะ รู้สึกว่าสวัสดีครับ <laughs> สมาชิกที่ปางปุเลาะหรืออำเภอแม่ใจยังไม่มีใครรู้จักกีฬาประเภทนี้ดีสักเท่าไหร่ ในอนาคตผมเชื่อว่าถ้า มีการจัดการแข่งขัน G-Folk ที่จังหวัดเชียงรายบ่อยเข้าแล้วก็เชิญสมาชิก ไปร่วมกิจกรรมที่ปางปุเลาะของเรานะฮะ กีฬาชนิดนี้ต้องเป็นที่รู้จัก ของ ชาวอำเภอแม่ใจมากขึ้นและหันมาเล่นมากขึ้นอย่างแน่นอนครับผม นี่ฮะบรรยากาศสนามก็โอ้เป็นกันเองมากครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับยินดีครับได้กี่แต้มแล้วครับนี่ อ๋อนี่เพิ่งเป็นสนามที่6นะครับเนาะ-2ก็โอเคอยู่นะครับ สวัสดีครับป้าปูครับ สีผมปะนี่สาวขึ้นจะนักเนาะ
เพราะว่ามันนะ
<laughs> ครับ นี่ นี่ อันนี้ <laughs> โอ้โหเด็ดขาดครับลูกนี้ ออกโต้จบเกมยัง เหลือกี่สนาม เหลืออีก2โอเค สนามนี้ตียากไหม
ก็ยาก
ก็ยากอยู่นะ เฉลี่ยก็ประมาณพา3พา4
ผมจบ5อย่างเดียว
จบ5อย่างเดียว
อันนี้ก็จบ5อีกแล้ว
จบ5 <laughs> ยังไม่เคยเล่นใช่ไหมสนามนี้
ยังครับ
เพิ่งมาครั้งแรก
เล่นเมื่อวานแค่ครั้งเดียวเองครับ
อ๋อซ้อมเมื่อวานครั้งเดียว โอเค ทดสอบ เทสจากข้อมูลนะฮะ สมาชิกที่เคยเล่น G-Folk แล้วคิดว่าสนามนี้เหมาะกับการเล่น G-Folk ไหม
ว่ามันก็ พอได้อยู่นะครับ
พอได้อยู่นะ
ใกล้ๆอยู่นะ
ใกล้ๆนะ โอเค ได้รับการประเมินจากผู้เคยเล่น G-Folk แล้วนะฮะ และนี่ครับ ยังไม่เคยเห็น ประมุกเล่นแบบจริงๆจังๆเดี๋ยวขอติดตามดูสักหนึ่งเกตนะ <laughs> สำหรับโปรมุกก็เป็นเนี่ย โปรที่ มีคนรู้จัก ทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกวนของโปรมุกสักหนึ่งสนามนะฮะ แต่ละท่านนี่ยอดฝีมือ
ช่วยแล้วกันอ่ะ ออก หอยกำเหรอ
โอ้ยโดน อันนี้เขาใช้เชือกอะไร เชือกนี่มันเป็นเชือกอะไรสายไฟหรือว่าอะไรเป็น
สายยาไอ้พ่นยา
อ๋อสายพ่นยาอ๋อ ของว่าเราเป็นไม้ไผ่ยังแปลกแล้วนะนี่เจอสายพ่นยานี่สุดกว่า <laughs> โอ้โห
ประดมอยู่นี่แหละประดม
ออกไม้นิ่มมากครับ น้ำหนัก วางหลังนะฮะ จบสี่ครับ อุ้ย เสา สวยครับ นิ่มเลยนะฮะ เยี่ยมครับโอเค สุดยอดครับวันนี้ เดี๋ยวแวะมาดูข้างในสักหน่อย บรรยากาศข้างในรู้สึกบรรยากาศมุมนี้จะมีความสุขมากนะ <laughs> กินอย่างอยู่ครับนี่สวัสดีครับ
กินข้าวซอย
อันนี้คืออย่างนี้
น้ำเงี้ยว อ๋อ
ตะลิงปิงไม่รู้จักตะลิงปิงนี่อะไรคนที่ไหน
คนแม่ใจนี่นะครับ
คนแม่ใจไม่รู้จักตะลิงปิง
นี่แหละครับ
ลองกินดูสิ แล้วกินแล้วก็โอ้โหลืมผัวลืมลูกเลย
น้ำจิ้มอยู่นี่
มีอะไรเนี่ย
เขามีน้ำปลาหวาน
คล้ายๆหมูเพียงเนาะ
มันของใต้อ่ะของผัก ของคุณอ่ะ
บ้านเขาจะมีเนาะ
บ้านเขาจะมี
แค่เดียวก่อนเนี่ย
ส้ม
บางจืดมัน
ผัด
<laughs> นี่
มากินคือเปิดเอาอ่ะ
นี่ครับมีอัน อาหารบริการหมดนะครับเนาะ พร้อม มานี่มันต้องห่วงได้ม่วนได้กินได้อิ่มนะครับเนาะ
แล้วทายท่านมาหัน
ไม่ได้ตั้ง
เกลือแล้ว
นึกว่าห่อใหญ่มันมี3-4
ก็ก๋วยเตี๋ยวผมก็ส่งไปในไลน์กลุ่ม
2 กิโล
ของเจียงไฮ้นะของเนี่ยก็
สำหรับคนที่ทั่วไป
ไลน์กลุ่มของนั่นเจียงแสน
เขาหน้ามาให้
ถ้าอยากหันรูปก็ไป ดูใน Facebook ผมก็ได้ G-Folk Music Sport เดี๋ยวผมมา add เป็นเพื่อนเล่นเฟซอยู่ก็ครับ โอเคเดี๋ยวผมมา add เป็นเพื่อนให้
เอา add อะไรเป็นเพื่อนอะไร
บาหัน
Facebook ครับเพื่อใครจะไปพอหูป
อ้าวแล้วเราจะ add ได้ยังไงเอา add ด้วย
ครับเดี๋ยวถ่าย
อะไร
เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาหานี้ ครับ
ต้องมาลงเฟซบุ๊กให้ได้ว่าคนสวย
ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยว เราจะเก็บบรรยากาศอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมา มุมนี้มุมหลบ มุมอร่อยสวัสดีครับ <laughs> กำลังกินขนมจีนนะครับ
กินต่อตลอด
ครับ
แฟนตัวจริงเป็นแฟนตัวจริงของ
คลิป
G4
ขอบคุณครับ
สนามเลี้ยงซ้ายถึงไหนวะ
อย่างครับ
ที่สนาม
สนามหนองเล็งซ้ายครับตอนนี้กำลังปั๊บดินอยู่ครับ แต่ของปังปุเลาะนี่เล่นได้แล้วครับ
เล่นได้แหละ
ครับ
ไปได้ปังปุเลาะ ไปทางใด
ไปตังอัน ดอย หลวงครับไปขึ้นผาแดงปลาเมี่ยงบนนะครับตรง้
โอ สายตะวันตก
สามแยกป้าเผา
สายตะวันตก
ฮะ ครับ
เข้าไปไกลเหรอ
ประมาณ10 กว่ากิโลครับ
อืมใกล้
บรรยากาศดีเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเชิญนะครับ
พอดีเพราะว่าอย่างเพราะมันใกล้เมืองพานนี่มันไหน
อ๋อ
วันนี้อยู่พาน
อยู่พานนะครับ
อยู่พานเนี่ย สนามโรงเรียนทุ่งประแดกำลังเปิดไปที่19แล้วไปเนี่ย
ครับเดี๋ยวไปเอาหา
แล้วก็จะ
ป้าเขาเล่นฟุตกันได้ไม่ถึงเดือน
อืมครับ
เปิดไปที่19 แล้วมาเนี่ย
กันมาหาประสบการณ์
ครับ
กำลังไม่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 หรอก
เดี๋ยวไปเอาหาครับใกล้ใกล้กันว่าอันใด
เนี่ยนะไกลไกลโอเค
โอเคครับผมครับ
ครับ
เขา ได้ข่าวว่าพานเปิดแถมหนึ่งสนามนะครับ <laughs> โอ้ นี่เดี๋ยวแถวนี้จะเป็นเครือญาติกันหมดแล้วเด้อจีโฟกนะจังหายพันแม่ใจนะครับเชื่อมไป ให้ถึงแม่ใจด้วยเด้อ <laughs> โอเคครับผม ก็ถือว่าเป็นการ หาข้อมูลไปในตัวด้วยแล้วเพราะว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ในการเล่นฟุตบอล ก็เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามด้วยครับ <laughs> โอเคโทรศัพท์มาพอดีงั้นเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ